สนามข่าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับคุณฟังครับกลับมาคุยกันต่อนะครับช่วงที่สามของสนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับก็ใหม่ๆก็ยังจังมีปัญหาเรื่องคลุกคลักคลุกคลักกันอยู่นะครับ
อืม
ไลน์แอดของเรา ไลน์ Official ไลน์คุณผู้ฟังบ่นมานะครับไอ้เรื่องพื้นลายสีแดงเนี่ยมันแสบตาเหลือเกิน
คืออย่างนี้เมื่อกี้นี้เนี่ยน้องทีมงานได้ลอง add friend เข้าไปเหมือนกันใน Official Line ของเราก็ปรากฏว่าพอเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นพื้นแดงอย่างที่คุณผู้ฟังส่งมาคือคุณผู้ฟังส่งมาสองสามท่านแล้วว่า
อืม
พื้นสีแดงมันไม่สบายตาเลยไม่ชอบอย่างเงี้ยนะคะเออลองอย่างนี้ไหมคะว่าลองเข้าไปเปลี่ยนค่าเข้าไปเปลี่ยนค่าในในในแชทในห้องแชทของของคุณผู้ฟังเองอะค่ะว่ามันสามารถจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นๆได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าทีมงานได้ทีมงานได้ลองแอดเข้าไปเหมือนกันแล้วก็พบว่ามันก็ไม่ได้เป็นสีแดงที่คุณผู้ฟังบอกเลยไม่แน่ใจว่าอันไหน
อืม ฮะ ครับ อ่าหรือหรือ หรือทดลองอ่าเขาเรียกอะไรนะแคปหน้าจอมาหรือครอปหน้าจอมาแล้วส่งไลน์เข้ามาโดยจะดู
อ่า อ่า แคปแคปหน้าจอส่งภาพมาให้ดูก็ได้นะคะว่าสีแดงที่คุณไม่สบายตามันคือตรงไหนเผื่อทีมงานจะได้แก้ไขให้นะคะ
ครับผม เอาละครับกลับมาที่ประเด็นของเรากันต่อนะครับ ยุคนี้เนี่ยอะไรอะไรก็ต้อง สี่จุดศูนย์
ถู
อืมนะฮะ
ก
สี่จุดศูนย์ เราก็ต้องพัฒนาตัวเองกันไปว่า สี่จุดศูนย์ ในแต่ละวงการเนี่ยเขาก็จะมี
ค่ะ
เอ่อเอ่อนักข่าวก็ต้อง สี่จุดศูนย์ นะเกษตรกรก็
ค่ะ
สี่จุดศูนย์ Smart Farmer
อืม
อืมคือส่วนหัวเนี่ยไปเรื่อง สี่จุดศูนย์ แล้วนะคนกำหนดนโยบายเรื่องทิศทางประเทศแต่ว่าคน
ค่ะ อืม
นะทรัพยากรมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับจะตามทันหรือไม่และจะทำอย่างไรถึงจะ
ค่ะ
ผลิตตรงนี้ออกมาให้มันสอดรับกับยุทธศาสตร์ที่มองไว้ไกลๆนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์
ค่ะ ค่ะ
ดอกเตอร์สมบัติกุสุมาวลีนะครับท่านเป็นคณบดีคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
อ่ะอาจารย์ครับตอนนี้อะไรอะไรก็ต้อง สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับ ทีนี้ในในการทำอย่างไรล่ะครับคนในสังคมเราในวงการต่างๆในภาคการผลิตภาคส่วนต่างๆเนี่ยจะสามารถพัฒนาให้
ครับ
มาทันยุค สี่จุดศูนย์ ได้ต้องเริ่มต้นยังไงครับมันถึงจะเรียกว่า สี่จุดศูนย์ ครับอาจารย์
เอ่อคือ เรื่องเรื่อง
ครับ
อาจารย์คะ
อาจารย์ อ้าวอาจารย์สัญญาณมีปัญหานะครับ
ค่ะ
สัญญาณโทรศัพท์เราก็ยังไม่ สี่จุดศูนย์ นะ
<laughs> คือตอนนี้มันหลายอย่างมาดูเหมือนสวนทางนะเทคโนโลยีมันไปไกลมากแล้วอะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีบางอย่างที่เราอาจจะตามไปไม่ทันเทคโนโลยีอะ
<laughs> มัน อ่า ครับ อ่า
ทั้งเรื่องของความรู้ของเราด้วยในการที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆวิธีการใช้อย่างอย่างให้ใช้ประโยชน์อย่างมากที่สุดแล้วก็ที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของจิตใจคนน่ะ
อ่า อืม อืม
มันมันดูสวนทางกับเทคโนโลยีอะ
แต่คนบอกยัง ศูนย์จุดสี่ อยู่เรื่องกฎหมายอีกเหมือนกันนี่ตอนนี้ก็มีประเด็นเรื่อง
<laughs> เออ
Uber กับกรมการขนส่งทางบก
ค่ะค่ะ
นะ เอ่อ Uber นี่เขาก็บอกว่าเขาคุยกับกรมขนส่งแล้ว
อืม
นะทำไมคนดูมันกรมขนส่งไม่รู้เรื่องเลยเขาไม่ใช่แท็กซี่เขาเป็นอะไรแต่บริการเพื่อนร่วมทางอะทำนองเนี้ย
เพื่อนเพื่อนร่วมทาง
นี่ อ่าไปทางเดียวกันคล้ายๆคาพูอ่ะ
อ๋อถ้าเป็นเพื่อนร่วมทางต้องไม่เก็บตังค์กันดิคะ
อ้าวเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่อง Uber นะครับมาคุยกับอาจารย์เรื่องการพัฒนาคุณภาพคนให้ทันกับการพัฒนา Thailand สี่จุดศูนย์ กันต่อนะครับเมื่อกี้สายอาจารย์หลุดไปครับอาจารย์สมบัติครับ
ค่ะ
ครับครับคุณปรเมศนะครับครับครับ
ครับ อ่าโทษทีครับเมื่อกี้สายหลุดนะอาจารย์เอาใหม่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ฮะฮะ
ครับครับ
เอาเริ่มเลยครับอาจารย์
ฮัลโหลอ่าเอาต่อเลยนะครับ
ครับ
เมื่อกี้มันไปหยุดตรงที่คือในระดับสากลเนี่ยเขาพูดถึงการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่
ครับ
นะฮะซึ่งซึ่งมันเปลี่ยนรูปแบบการผลิตรูปแบบ มันไป อ่ามันมีทั้งมิติส่วนใหญ่เราพูดถึงมิติทางเศรษฐกิจ
ฮะ
นะฮะที่จะไปสู่โลกยุคดิจิทัลโลกยุคนวัตกรรมอะไรพวกเนี้ย
ฮะ
แต่ทีนี้ไอ้ไอ้หัวใจที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนที่เรียกว่าเป็นแก่นหลักที่แท้จริงเนี่ย
ครับ
มันคือคนนะฮะ
ฮะ
คือคนที่จะต้องปรับ ทีนี้มันปรับอะไรบ้างล่ะ เอ่อผมผมคิดว่าในหลักศาสนาพุทธเนี่ยเรามีสามคำ คือว่าศีลสมาธิปัญญา
ครับ
ไอ้ศีลสมาธิปัญญาศีลมันก็คือการใช้ชีวิต สมาธิก็คือการการบริหารจิตใจ
ครับ
แล้วก็ปัญญาก็คือบริหารความรู้เนี่ย
ครับ
นะครับ ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยนะฮะมันมันคือปัญหาใหญ่แล้วในในสังคมไทย
ครับ
คือคือสังสังคมที่เขากำลังจะเปลี่ยนไปสู่ สี่จุดศูนย์ เนี่ยเหมือนเขาผ่าน หนึ่งจุดศูนย์ มานะ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ หรือก็เข้า สี่จุดศูนย์
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ของของไทยเราเนี่ยอยู่ๆมันกระโดดมา สี่จุดศูนย์ เนี่ย
อืม
ไอ้การปรับเอ่อทั้งรูปแบบการใช้ชีวิต การปรับรูปแบบทางความคิดจิตใจ แล้วก็การปรับรูปแบบการบริหารความรู้เนี่ย เราเหมือนกับกับว่าเรายังช้ากว่าไอ้ สี่จุดศูนย์ เนี่ย
ครับ
นะฮะเอ่อไอ้นี่คือเรื่องใหญ่ว่าผมผมว่าตรงเนี้ยเราเราต้องคุยกันเยอะหน่อยว่ามันจะต้องปรับปรับตรงจุดไหนบ้างยังไง
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ฮะ อ่า แล้วมันมีจุดไหนบ้างล่ะครับถ้าจะปรับเนี่ยนะอาจารย์เอาหลักๆก่อนที่ว่าถ้าไม่ปรับตกขบวนแน่
อ่า เอ่อคือคือไม่ปรับนอกจากจะตกขบวนแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายมาก
อืม
เอ่ออย่างอย่างเช่นง่ายๆเนี่ย
ฮะ
ที่เราดูข่าวสารต่างๆเนี่ยว่า ในขณะที่เอ่อภาพรวมใหญ่เราจะไป สี่จุดศูนย์ เนี่ยถามว่าจริงๆแล้วคนไทยรูปแบบการใช้ชีวิตรูปแบบทางความคิดเนี่ย มันอย่าว่าแต่ สี่จุดศูนย์ เลยมัน สามจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
คือพูดง่ายๆว่าเอ่อท่านถ้าเราบอกว่า หนึ่งจุดศูนย์ คือสังคมเกษตรเนี่ย
ครับ
โดยพื้นฐานเราคือไม่ได้หมายความว่า หนึ่งจุดศูนย์ จะไม่ดีสังคมเกษตรจะไม่ดีนะแต่แต่โดยพื้นฐานเราคือเราเป็นสังคมแบบ หนึ่งจุดศูนย์ คือสังคมแบบเกษตร นะฮะทีนี้ไอ้ไอ้สังคมแบบเกษตรเนี่ยคือเราเรากันอยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้อง
อืม
อุปถัมภ์ค้ำจูนกัน
ครับ
นะฮะแต่พอมา สี่จุดศูนย์ เนี่ยเอ่อมันมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลย
ฮะ
นะฮะซึ่งมันมันมันก็ต้องการเยื่อใยตรงนั้นแหละแต่มันต้องการยกระดับอย่างเช่น อ่าผมผมสรุปสั้นๆอย่างนี้ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยมันเป็นเรื่องของความผูกพันแบบครอบครัวครัวเรือนแบบสังคมเกษตร
ครับ
ค่ะ
พอมา สองจุดศูนย์ เนี่ย มันมาโลกของยุคของความมีเหตุมีผล
อืม
นะฮะคือมันเหมือนกับสังคมยุโรปเนี่ยมันมีการปฏิวัติวิทยาศาสตร์แล้ว
ฮะ
ค่ะ
ก็การใช้เหตุผลเป็นหลัก ทีนี้ผมผมถามง่ายๆว่าไอ้การใช้เหตุผลกับการใช้ความผูกพันเนี่ย มันไปด้วยกันได้หรือเปล่า
อืม
นะฮะมันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งซึ่งเรียกว่ามันต้องปรับความคิดกันพอสมสมควร
ครับ
ทีนี้พอมาโลก สามจุดศูนย์ เนี่ย มันเป็นโลกของการต้องการเน้นเรื่องของยกระดับไปสู่เรื่องเหตุผลแล้วก็คุณภาพแล้วก็มาตรฐานระดับสากล
อืม
อ่าไอ้นี่คือ สามจุดศูนย์ ดังนั้นถ้าเราสังเกตพวกอุตสาหกรรม สามจุดศูนย์ เนี่ยเขาจะต้องไปอะไรเข้า ไอ เอส โอ สร้าง standard
ฮะ
มาตรฐานระดับสากลคุณภาพระดับสากล นะฮะทีนี้อ่ามันก็คือต้องมีทั้งความผูกพันทั้งเหตุผลแล้วก็มาตรฐานสากล
อืม
พอมา สี่จุดศูนย์ มันต้องการยกระดับความคิดไปเป็นทั้งความมีนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์เนี่ย มันต้องการสี่เรื่องนี้เลยนะ
อืม
ทีนี้คำถามคือสังคมไทยเราได้เตรียมคนทั้งสี่เรื่องนี้หรือยัง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้ายังไม่ยังไม่เตรียม ส่วนใหญ่เราจะเห็นได้ว่าเรายังเป็นความผูกพันแบบแบบสังคมเกษตร
ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้พอสังคมเกษตรมันมาเจอเข้ากับโลกยุคไอ้ดิจิตอลที่มันไปเร็วมันถูกวัตถุเร้าให้ไปอย่างรวดเร็วเนี่ย
อืม
ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือ เราก็จะเห็นเยาวชนไทยตอนนี้เป็นไงฮะ นะครับเราเราจะเห็นถึงความโอลหม่านเลยนะนะฮะ
โอ้ครับ ฮะ
อืม
ถ้าเราเราเตรียมความคิดจิตใจ
อ่าอย่างพูดพูดถึงเรื่องเยาวชนเนี่ยอาจารย์ก็จะมีมีกรณีที่เรา
อารมณ์ไม่ดีพอ
เห็นข่าวล่าสุดเรื่องความรุนแรงเรื่องการทำร้ายกันอะไรเยอะแยะมากขึ้น
ข่าวน้อง
อ่า
นะอาจารย์
ปอนเนี่ยนะคะ ข่าวล่าสุด
ครับครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
เนาะ อันนี้ผมผมว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ เอ่อเรียกว่าน่าเป็นห่วงมากเนาะใน
ฮะ
ค่ะ
ในในเขตในในกรณีของเอ่อเยาวชนไทยคือ ถ้าเราเตรียมทั้งความคิดทั้งชีวิตทั้งอารมณ์ทั้งความรู้ไม่ดีพอเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
และสังคมมันกระตุ้นให้ไปเร็วถูก อะไรล่ะกระตุ้นด้วยวัตถุมากๆเนี่ย
ฮะ
ผมว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันจะตามมาเยอะมากเลย
ครับ
อืม
ฮะทีนี้ใครใครหรือองค์กรไหนยังไงควรจะมีอ่าภาระหน้าที่หรือบทบาทสำคัญในการ ทำเรื่องนี้ในการพัฒนาคนให้สอดรับกับ สี่จุดศูนย์ อาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวก็จะต้องไปสรุปง่ายๆว่าอ้าวโรงเรียนเรา ต้องรับผิดชอบการศึกษาต้องรับผิดชอบ
อ่า ครับผมผมว่ามันต้องทุกภาคส่วนแหละคือคืออันนี้พูดแบบง่ายๆนะ
อืม ครับ
นะแต่แต่ในความเป็นจริงมันคือควรจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
คือโดยโดยโดยส่วนใหญ่เราก็จะผลักภาระกันแหละ
ฮะ
อ่าผลักภาระใหญ่ก็คือเอารัฐบาลไปคิดนโยบายยุทธศาสตร์มา
อ่า
ใช่ไหมโอเคผมว่ารัฐบาลก็ต้องต้องรับผิดชอบแหละในฐานะที่เอ่อเริ่มต้นคิดเรื่อง สี่จุดศูนย์ เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เอ่อรัฐบาลคงจะคิดแต่มิติทางด้านเศรษฐกิจกับเทคโนโลยีไม่พอละ
ฮะ
อืม
ต้องคิดมิติทางสังคมให้มากๆด้วย นะครับ
อืม
อ่าอย่างอย่างยกตัวอย่างเช่นเอ่อผมคือคือเจ้าภาพใหญ่เรื่องของไอ้
ครับ
สี่จุดศูนย์ เนี่ยเอ่อคือไอ้เขาเรียกว่าเวทีการประชุมผู้นำระดับโลก
ฮะ
คือ World Economic Forum เนี่ย
ครับ
ผมผมพยายามติดตามอ่านเขาอ่าอยู่นะเขาก็มีพยายามเสนอไอ้งานวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยน่าสนใจว่าเขาก็พยายามเสนอว่า ในระดับสากลเนี่ยเขาก็เสนอว่านโยบายที่สำคัญของของรัฐบาลทั่วโลกเนี่ย ควรจะต้องเอ่อ เตรียมเตรียมพื้นฐานอย่างเรื่องของความรู้เนี่ยเรามักจะเคยได้ยินคำว่าอะไรนะ STEM STEM มันย่อเป็นคำ
สเต็ม ฮะ
อ่าคำย่อจากอ่า Science วิทยาศาสตร์ T Technology E Engineering วิศวกรเอ่อ
อืม
ฮะ
วิศวกรรมศาสตร์แล้วก็ M นะฮะ Mathematics ก็คือคณิตศาสตร์
ค่ะ
ฮะ
อันนี้คือความรู้พื้นฐานที่จะนำสังคมนำเยาวชนเนี่ยไปสู่โลกยุค
ฮะ
สี่จุดศูนย์
ฮะ
แต่เขาบอกแค่นี้ไม่พอนะถ้าแค่นี้เนี่ยมันแข็งเกินไปเขาเรียกเป็น hard science เป็นศาสตร์แข็ง
อืม
เอ่อมันก็ต้องเตรียมเยาวชนให้เตรียมทักษะ การใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งด้วยด้านอ่อนด้าน soft เนี่ย
อืม
นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าด้าน soft ที่สำคัญเนี่ยก็คืออันแรกเลยเขาใช้คำภาษาอังกฤษนะครับเขาใช้ว่า empathy ทีนี้แปลเป็นไทยเนี่ยก็คือ เอ่อมันต้องมีความรู้สึกถึงเข้าใจเขาเข้าใจเรา
อืม
เข้าใจหัวอกเขาเข้าใจ
อืม
ครับ
ค่ะ
เราอันนี้คือทักษะของการอยู่ร่วมกันในสังคม
ฮะ ฮะ
นะครับดังนั้นมันต้องเตรียมเด็กทั้งด้านศาสตร์และก็ด้านสังคม
ฮะ ครับ
นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเขาบอกทักษะในอนาคตที่สำคัญในอนาคตคือ เอ่อหลายอย่างเนี่ยหุ่นยนต์มันจะมาทำแทนมนุษย์แล้ว
ครับ
ค่ะ
ในโลกยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ย
ฮะ
แต่สิ่งหนึ่งที่หุ่นยนต์ทำไม่ได้คือหุ่นยนต์เนี่ยทุกวันนี้มันยังทำงานตามโปรแกรมที่เรากำหนดมัน
อืม อืมค่ะ
แต่มันยังไม่สามารถคิดอะไรที่ซับซ้อนได้เหนือกว่ามนุษย์
ค่ะ
อืม
ดังนั้นคนในอนาคต สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันต้องเหนือกว่าหุ่นยนต์คือมันต้องมีเขาใช้ภาษาอังกฤษคือคำว่า
อืม
complex problem solving คือสามารถแก้ไขปัญหาที่มันซับซ้อน
อืม
ได้เหนือกว่าหุ่นยนต์
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้จะมีได้เนี่ยมันต้องมีทั้งทั้งความสามารถทางศาสตร์ทางสังคมและที่สำคัญอีกคำหนึ่งคือความคิดสร้างสรรค์
อืมค่ะ
นะฮะ อันนี้คือคือสิ่งที่เขาพยายามเสนอแล้วเขาบอกข้อสุดท้ายเลยที่สำคัญมากสำหรับคนคนในโลกยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ย ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า emotional intelligence
ค่ะ
แปลเป็นไทยว่าความฉลาดทางอารมณ์
ค่ะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้จะสำคัญมากคือคือเทคโนโลยีไปไกล
อืม
ถ้าคนไม่ฉลาดทางอารมณ์อยู่ร่วมกันในสังคมไม่ได้เนี่ยปั่นป่วนแน่ในอนาคต
ฮะ
อืมค่ะ
ฮะ
นะครับ
ซึ่งซึ่งเราก็เห็นคนทำงานไม่รู้ว่าจะเป็นยุคใหม่อย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ยนะคะ คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเก่งมาก แล้วเขาก็จะมองเป้าหมายได้อย่างชัดเจน แล้วเดินไปตามเป้าหมายโดยที่อาจจะ ไม่ได้สนใจเรื่องของ อี คิว หรือปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างแบบเนี้ย
อ่า
แล้วอย่างเงี้ยอาจารย์มองว่าเราจะเริ่มแก้ไขปัญหาเหล่านี้ยังไงคะ เพื่อที่จะไม่ให้คนเนี่ยกลายเป็นหุ่นยนต์ไปแทนนะคะ
ครับ ผมเอ่อคือเมื่อกี้เราพูดถึงระดับรัฐบาลว่าควรจะต้องมีนโยบายชัดเจนเนี่ยคือคือถ้าถ้านโยบายเกี่ยวกับคนชัดเจนของรัฐบาลชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆไล่เรียงมาถึงระดับกระทรวงระดับกรมอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าตัวที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือครอบครัวฮะ
ค่ะ
คือคือไปไปหวังรัฐบาลเนี่ยมันก็คือนโยบายอ่ะ
ครับ
แต่ก่อนมันจะมาถึงตัวเราเนี่ยมันก็คงต้องใช้เวลา
ครับ
แต่สิ่งที่มันควรต้องทำคือครอบครัวทุกครอบครัวในในสังคมไทยเนี่ยมันต้องมาคิดเรื่องนี้แล้วแหละ
อืม
นะครับในระดับพื้นฐานครอบครัวชุมชนอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เอ่อแล้วก็ผมเห็นองค์กรต่างๆทั้งหลายในเมืองไทยตอนนี้ก็เริ่มเริ่มตื่นเตือนเรื่องพวกนี้มากขึ้นครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับผม
อ่ะเอาละครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะรองศาสตราจารย์ดรสมบัติกุสุมาวลีนะคะ
ครับครับ
คณบดีคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือ NIDA นะคะ
ครับ
สนามข่าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง